ยิ้ม ยิ้ม
มื้อนี้ขาขึ้นบ่
ยิ้ม
เอ้ย
ยิ้มก่อน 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 เออ วันนี้เดินแล้ว วันนี้ยืนแล้ว
ยืนแล้วเหรอวันเนี้ย ฮะ เฮ้ย มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร ไอเด็กคนนี้ หือ
แปลกตาเด็ก
อะตึงตึง อะดึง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  ดึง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  ดึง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 
อุ้มแป้งก็เป็น อ่ะ อุ้มแป้งถ่ายรูป เออ ส่งให้ยายหมวยเบิ่งแหน่ มันอุ้มแป้งอ่ะ อุ้มเอา อุ้มแป้งด้วย อุ้มแป้งด้วย
เด็ก เด็กแก้มเยอะ ไอเด็กแก้มเยอะ วันนี้ขาไม่ขึ้น วันนี้ชุดแดงแรงฤทธิ์นะครับ วันนี้ก็ชุดแดง ชุดแดง มันจะเป็นด้วง ออกมาจากด้วงนะเนี่ย ออกมาจากด้วง ด้วง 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 ด้วง